เมื่อแฟนคลับคือผู้กำหนดชะตาชีวิตให้ศิลปิน แอนตี้แฟนหรือวัฒนธรรมการแบนที่รุนแรงในเกาหลีใต้เนี่ยมีมาตั้งแต่ยุคศิลปิน kpop Gen 1 ค่ะ ณ ปัจจุบันนี้ kpop ก้าวเข้าสู่ยุค Gen 5 แล้วนะคะ เรียกได้ว่าเป็นรุ่นหลานรุ่นเหลนกันแล้ว แต่วัฒนธรรมแอนตี้แฟนในเกาหลีใต้ก็ยังคงความแอบจิตและหัวรุนแรงอย่างไม่แผ่วลงเลยค่ะ ซึ่งก็นำไปสู่อาการหวาดผวาโรคซึมเศร้าของตัวศิลปิน รวมไปถึงการถูกบีบให้ต้องถอนตัวออกจากวง และที่เลวร้ายที่สุดคือถึงขั้นฆ่าตัวตายเลยก็มีค่ะ แอนตี้แฟนเคสที่รุนแรงมากๆนะคะ แรงและกลายเป็นตำนานอยู่หลายเจเนอเรชันค่ะ เริ่มตั้งแต่ Gen 2 นะคะ กับกระแสแทยอนแบ็คฮยอน ที่มีข่าวคบหาดูใจกันอยู่พักนึงค่ะ ด้วยความที่เกิร์ลเจนและ EXO เนี่ยต่างก็เป็นวงที่ดังกันทั้งคู่นะคะ กระแสแอนตี้ก็เลยแรงมากๆในช่วงนั้นค่ะ มีการส่งจดหมายขู่ฆ่าแทยอน มีการถ่ายภาพเหยียบอัลบั้มเหยียบรูปของแทยอนนะคะ แล้วก็ส่งไปที่ IG ส่วนตัวของเธอค่ะ ทางด้านแบ็คฮยอนเองก็เจอกระแสด้วยเหมือนกันนะคะ ในช่วงที่ขึ้นคอนเสิร์ตนะคะ ก็มีการตะโกนด่าทอแบ็คฮยอนขณะขึ้นแสดงค่ะ แต่เคสที่น่ากลัวที่สุดนะคะ ก็คือมีซาแซงกรีดข้อมือตัวเองแล้วแท็กไปที่ IG ของแบ็คฮยอน พร้อมข้อความที่ตัดพ้อว่ารับไม่ได้ค่ะที่แบ็คฮยอนกับแทยอนเนี่ยคบหากันอีกเคสหนึ่งที่น่ากลัวไม่แพ้กันนะคะ อยู่ในรุ่น Gen 1 ค่ะ กับกรณีการคบหากันของคันมิยอนวง Baby Vox กับมูนฮีจุนวง HOT ค่ะ กรณีนี้นะคะ แฟนคลับวง HOT เนี่ยก็ได้มีการส่งจดหมายให้กับคามิยอนค่ะ ซึ่งเธอก็รับมานะคะ เพราะคิดว่าเป็นจดหมายจากแฟนคลับทั่วๆไปค่ะ แต่พอเปิดออกมาเนี่ยก็พบว่าในซองจดหมายนั้นเต็มไปด้วยใบมีดโกนค่ะ พร้อมด้วยจดหมายที่ด่าทอเธอด้วยถ้อยคำที่รุนแรงค่ะ แต่เหตุการณ์ที่ถือว่าอุกอาจมากๆนะคะ ก็คือการที่มีแอนตี้แฟนสวมรอยมาเป็นแฟนคลับวง Baby Vox ไปยืนชมคอนเสิร์ตอยู่หน้าเวทีค่ะ พร้อมด้วยปืนฉีดน้ำอันเล็กๆที่ใส่น้ำส้มสายชูเอาไว้ค่ะ แต่คนที่โดนลูกหลงไปเต็มๆนะคะ ก็คือยุนอึนเฮ สมาชิกน้องเล็กของวง Baby Vox ในตอนนั้น ที่โดนปืนฉีดน้ำยิงเข้าไปที่ตาค่ะ ซึ่งในทางการแพทย์นะคะ น้ำส้มสายชูเนี่ยถือว่าเป็นกรดที่แรงมากๆ เมื่อโดนเยื่อบุตาเนี่ยสามารถตาบอดได้เลยนะคะแอนตี้แฟนเนี่ยฉีดปืนฉีดน้ำเข้าตายูนอึนเฮพอดีค่ะ เรียกได้ว่าแสบร้อนมากๆค่ะ โชคดีที่ยังล้างตาทันแล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลได้ทันนะคะ แต่ก็ทำให้ยูนอึนเฮเนี่ยต้องใส่ผ้าปิดตาออกงานอยู่พักใหญ่ๆเลย ในช่วงนั้นเนี่ยยูนอึนเฮก็มีอาการแพนิคอย่างเห็นได้ชัดค่ะ จนหลายๆโชว์เนี่ยเธอมักจะไปยืนหลบอยู่หลังพี่ๆสมาชิกในวงค่ะ แต่เคสที่ รุนแรงที่สุดนะคะ ก็น่าจะเป็นเรื่องของซอลลี่อดีตสมาชิกวง FX ค่ะ ที่ในช่วงนั้นเนี่ยมีข่าวคบหากับนักร้องแรปเปอร์ที่มีอายุมากกว่าเธอหลายปีนะคะ ยิ่งด้วยภาพลักษณ์ที่เคยเป็นดาราเด็กใสๆนะคะ กระแสโดนโจมตีทางโซเชียลก็ยิ่งรุนแรงค่ะทำให้ช่วงหลังๆเนี่ยซอลลี่ได้หยุดพักงาน และขอถอนตัวออกจากวงไปในที่สุดค่ะ ยิ่งกับการที่เธอเปิดเผยไลฟ์สไตล์ส่วนตัวที่ no makeup แล้วก็ no bra ให้ได้เห็นใน IG อยู่บ่อยครั้งนะคะ ก็ยิ่งเป็นการถาโถมข้อความด่าทอเกลียดชังในตัวเธอมากขึ้น จนสะสมกลายเป็นโรคซึมเศร้าค่ะ ในตอนนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าเธอจะพ้นจากหน้าที่การเป็นสมาชิกวง FX ไปแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีสัญญากับทางค่าย SM อยู่นะ ซึ่งทางค่ายเนี่ยก็ไม่ได้ช่วยเหลือหรือปกป้องซอลลี่แต่อย่างใดค่ะ ปล่อยให้เธอเนี่ยต้องเผชิญกับถ้อยคำด่าทอทางโซเชียลมาเป็นระยะเวลานานหลายปีทีเดียวค่ะ แม้แต่ในช่วงที่เธอกำลังไลฟ์สดใน IG อยู่นะคะ ก็ยังเต็มไปด้วยข้อความด่าทอเธออย่างสนุกปากค่ะ และสุดท้ายเธอก็ได้ลาโลกนี้ไป หลังจากที่ต้องทนอ่านข้อความบูลลี่จากแอนตี้แฟนมาเป็นปีๆค่ะ จากเคสทั้งหมดที่เล่าไปนะคะ ก็จะเห็นได้ชัดเลยว่ากระแสความไม่พอใจส่วนตัวของแอนตี้แฟนในเกาหลีใต้นั้น ส่งผลกระทบต่อศิลปินมากๆค่ะ เป็นที่มาว่าเหตุใดหน้าตึกค่าย SM ในช่วงเวลาที่ผ่านมานี้นะคะ ถึงเต็มไปด้วยพวงหลีดงานศพนับร้อยชิ้น ที่มีชื่อของซึงฮันวง riize ติดหลาอยู่บนพวงหลีดค่ะ ทำไมซึงฮันถึงโดนแบบนี้ แล้วทำไมเราถึงจั่วหัวว่าเคสนี้จะสร้างความเปลี่ยนแปลงต่อแฟนคลับ kpop ยุคใหม่ รับฟังเคสนี้ได้ใน The Secret Scandal EP 0 กับกรณีศึกษาของซึงฮันวง riize ค่ะ แนะนำให้รู้จักวง riize กันก่อนนะคะ สั้นๆสำหรับคนที่เพิ่งมาตามข่าวนี้นะคะ วงนี้เนี่ยมาจากค่าย SM Entertainment ที่เพิ่งเดบิวต์มาได้เพียงแค่ 1 ปีเท่านั้นค่ะ เดิมทีเนี่ยมี 7 คนนะคะ คือซึงฮัน โชทาโร่ ซองชาน อึนซอก โซฮี วอนบิน และแอนตันค่ะ แต่หลังจากที่เดบิวต์ออกมาได้เพียง 3 เดือนกว่าๆเท่านั้นนะคะ ก็ได้มีกรณีดราม่าของซึงฮันที่มีรูปจูบกับอดีตแฟนสาวค่ะ แล้วก็มีคลิปสูบบุหรี่ในที่สาธารณะออกมา ซึ่งเป็นรูปก่อนที่ซึงฮันเนี่ยจะเข้ามาเป็นเด็กฝึกในค่าย SM ค่ะ และเป็นการโพสต์จากบุคคลใกล้ตัวที่จงใจปล่อยออกมา โดยที่เจ้าตัวนั้นไม่ได้ยินยอมค่ะ มีการเรียกร้องให้ทางค่าย SM เนี่ยดำเนินคดีกับผู้ที่เผยแพร่ภาพส่วนตัวเหล่านี้นะคะ แต่ข่าวก็เงียบหายไป เพราะกระแสความไม่พอใจในพฤติกรรมเก่าของซึงฮันนั้น ส่งผลต่อภาพลักษณ์ของวง และสมาชิกคนอื่นๆในวงค่ะ ซึ่งกระแสความไม่พอใจเรียกร้องให้ออกจากวงนั้น รุนแรงกว่ามากๆค่ะ เราก็ไม่ทราบเลยนะคะว่าทาง SM เนี่ยเขาได้ดำเนินคดีกับผู้ปล่อยภาพไปแล้วหรือยังนะคะ แต่ด้วยภาพในอดีตนี้ค่ะ ก็ทำให้ซึงฮันเนี่ยโดนหยุดพักงานอย่างไม่มีกำหนดค่ะ หลังจากนั้น RIIZE ดำเนินงานต่อด้วยสมาชิก 6 คนค่ะ โดยในซิงเกิลถัดมาอย่าง Love 119 ติดชาร์ตแล้วก็ได้ First Win ในรายการเพลงเป็นครั้งแรกค่ะ และตรงส่วนนี้นี่เองค่ะที่ถูกนำมาเป็นเหตุผลว่าคนเนี่ยติดภาพจำ RIIZE ที่มีแค่ 6 คนไปแล้ว ถึงอย่างนั้นเนี่ยแฟนๆ มักจะสังเกตว่าสมาชิกในวงเนี่ยมักจะเว้นที่ว่างเอาไว้ให้ซึงฮันเสมอค่ะ ระหว่างนั้นก็ยังมีกลุ่มแฟนคลับของซึงฮันนะคะ ได้เช่าป้ายสถานีรถไฟเพื่อ support ซึงฮันพร้อมกับข้อความให้กำลังใจค่ะ ซึ่งมีแฟนคลับพบว่าซึงฮันเนี่ยก็ได้มายืนอ่านข้อความของแฟนๆด้วยนะทำให้หลายๆคนเนี่ยก็มีความหวังขึ้นมาค่ะว่าซึงฮันจะกลับเข้าร่วมวงในเร็ววัน ต่อมาในวันที่ 11 ตุลาที่ผ่านมาค่ะ SM ก็ประกาศให้ซึงฮันได้กลับมาปฏิบัติหน้าที่ในวงอีกครั้งในช่วงเดือนหน้าค่ะ หลังจากหยุดพักงานมาเป็นระยะเวลากว่า 10 เดือนค่ะ พร้อมกับกล่าวขอบคุณสำหรับการเฝ้ารอของแฟนๆ และขอโทษที่ทำให้เรื่องนี้เนี่ยล่าช้าค่ะ หลังจากค่ายออกแถลงนะคะ ซึงฮันก็ได้เข้ามาโพสต์ใน Weverse ด้วยจดหมายลายมือตัวเอง ตามสไตล์ค่าย SM ค่ะ ที่มักจะทำเมื่อศิลปินมีดราม่าเสมอ เป็นการเขียนจดหมายขอโทษนะคะ ทั้งแฟนๆ และสมาชิกในวง ช่วงที่พักไปเนี่ยก็ยังมีการฝึกฝนตัวเองอยู่เสมอ และจะพยายามเป็น member ที่ดีขึ้นค่ะ ต่อมาค่ะก็มีข้อความจากเพื่อนร่วมวงอย่างวอนบินโพสต์ใน Weverse ด้วยนะคะ ถือเป็นสมาชิกคนแรกที่ออกมาโพสต์หลังข่าวซึงฮันกลับมาเลยค่ะ เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยค่ายจะสั่งห้ามไม่ให้เอ่ยถึงสมาชิกที่ถูกพักงานเลยค่ะ อันนี้เป็นเหมือนกฎที่โดนกันทุกวงเลยนะคะ วอนบินเนี่ยก็โพสต์ว่าท่ามกลางความไม่แน่นอนที่ผ่านมาเนี่ย พวกเขาทั้ง 7 คนและบริษัทเนี่ยก็ได้พูดคุยหารือกันตลอดนะ ทุกคนตัดสินใจร่วมกันในการกลับมาของซึงฮันในครั้งนี้ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆนะที่ support ทั้ง 7 คนมาเสมอ ประมาณนี้ย่อๆให้ฟังว่าโอเคสมาชิกรับเรื่องนะคะ แต่ว่าหลังจากนั้นไม่นานค่ะ กระแสต่อต้านจาก anti-fan เกาหลีก็เกิดขึ้นค่ะ แฟนๆ กลุ่มนี้นะคะ ต้องการให้ RIIZE มีแค่ 6 คน แล้วก็ไม่ต้องการให้ซึงฮันเนี่ยกลับเข้าร่วมวงค่ะ ต่อมาในวันที่ 13 ตุลานะคะ พวงหรีดงานศพจำนวนมาก ก็ถูกเอามาวางไว้หน้าตึก SM ค่ะ กลายเป็นว่าท่ามกลางความดีใจของเหล่าบีสนะคะ เป็นชื่อแฟนคลับของวง RIIZE ที่ต่างก็ดีใจที่ซึงฮันเนี่ยจะกลับมาแล้วนะคะ หลังจากพักงานไป 10 เดือนกว่า แต่ก็ต้องกลับมาวิกฤตอีกครั้งค่ะ เพราะว่า anti-fan กลุ่มนี้ ซึ่งเราบอกเลยว่าจำนวนมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกค่ะ anti-fan เพียงกลุ่มก้อนหนึ่งเนี่ยก็อาจส่งผลให้ภาพลักษณ์ของวงเสียหายได้ สื่อพร้อมเล่นข่าวกันอยู่แล้วค่ะ และแน่นอนค่ะ ภาพพวงหรีดนับร้อยอันหน้าตึก SM เนี่ยกลายเป็นข่าวใหญ่ไปเรียบร้อยทำให้หลังจากนั้นไม่นานนะคะ ซึงฮันก็ได้เขียนจดหมายประกาศอีกครั้งว่าขอถอนตัวออกจากวง พร้อมกับการประกาศจากทางค่ายว่าซึงฮันเนี่ยขอถอนตัวด้วยตัวเองนะคะ เนื่องจากกระแสตอบรับที่ไม่ดี การโดนแอนตี้แฟนบีบให้ออกจากวงในครั้งนี้นะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นไวรัลในโลกอินเทอร์เน็ตพอสมควรเลยเหล่าแอนตี้แฟนทั้งหลายเนี่ยก็ได้มายืนเต้นอยู่หน้าพวงหรีดทำคอนเทนต์เต้นลง TikTok เป็นคอนเทนต์สนุกสนาน ดูภูมิใจกับการที่ได้ส่งพวงหรีดงานศพมาแช่งกัน ดับฝันเด็กคนหนึ่งที่ฝึกฝนมาตั้งนานกว่าจะได้เดบิวต์นะคะ แต่บอกเลยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยกระแสมันตีกลับนะ โดนถล่มยับเลยนะคะ ก็คือบูลลี่มาบูลลี่กลับก็แฟร์ดีนะคะ ระหว่างนั้นเนี่ยก็มีแฟนคลับถ่ายคลิปเอาไว้นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าอันนี้เป็นซึงฮันนะคะ ที่ได้ลงมาจากตึกแล้วก็ทำท่าแบบกลุ้มใจตกใจกับจำนวนพวงหรีดมหาศาลหน้าตึกนะคะ แต่ว่าบางสำนักข่าวเขาออกมา confirm นะคะ ว่าอันนี้ไม่ใช่ซึงฮัน แต่เป็นเด็กฝึกในค่ายนี่แหละ แต่ไม่ว่าจะใช่ซึงฮันหรือเปล่านะคะ แน่นอนว่าการประกาศออกมาในครั้งนี้ของซึงฮันเนี่ยก็แสดงให้เห็นว่าเขาเนี่ยได้รับทราบเรื่องแล้วนะคะและขนาดเด็กฝึกยังทำท่าตกใจแบบนั้นน่ะ คิดดูว่าซึงฮันและสมาชิกในวงเองเนี่ยก็คงจะรู้สึกเครียดด้วยเช่นกันนะคะ กับการเป็นอยู่ของวงในกระแสแบบนี้นะ ขณะนั้นนะคะ ค่ายส่งวงไปปฏิบัติงานที่ต่างประเทศค่ะ สื่อก็ให้ความสนใจกับสมาชิกของวงที่ช่วงนี้เนี่ยมีกระแสรุนแรงแบบนี้ออกมานะคะ ทั้งหมดก็ออกมาจากสนามบินด้วยหมวกและแมสปิดบังใบหน้าค่ะ ไม่ให้เห็นว่าตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่ว่าสื่อและแฟนคลับเนี่ยก็จับสังเกตได้นะคะว่าค่อนข้างจะตึงเครียดนะคะ แล้วก็มีแววตาเศร้าหมอง โดยในขณะนั้นเองนะคะ โพสต์ของวอนบินเนี่ยก็ถูกลบออกจาก Weverse แล้วค่ะ เรื่องนี้นะคะ เกิดเป็นการต่อสู้กันระหว่างแฟนคลับกับแอนตี้แฟนค่ะ มีการเรียกร้องให้ค่ายเนี่ยจัดการดำเนินคดีกับแอนตี้แฟนที่ทำเกินขอบเขต และการถอดพวงหรีดออกจากหน้าตึกเนี่ยก็เป็นไปอย่างล่าช้าค่ะ คือเอาวางไว้เกือบข้ามวัน จนเกิดการเรียกร้องนะคะ ให้ค่าย SM เนี่ย protect ศิลปินให้มากกว่านี้ค่ะ พร้อมทั้งยังมีการร่วมกันลงชื่อใน change.org ให้ SM เนี่ยนำซึงฮันกลับมานะคะ ซึ่งณตอนนี้มีผู้ร่วมลงชื่อเกือบ 300,000 กว่าคนแล้วนะคะ จนเกิดเป็น #justice for Seunghan UnfairExit_Seunghan SMStandsForBullying และ hashtag อื่นๆตามมาอีกเป็นพวงนะคะ ที่พร้อมจะ support ซึงฮันและ support วง riize ที่มี 7 คนค่ะ แต่ถึงอย่างนั้นนะคะแอนตี้แฟนก็ยังมีบางส่วนที่นำพวงหรีดมาวางเพิ่ม แม้จะถูกทยอยเก็บออกไปแล้วนะคะ ในขณะที่แฟนคลับกลุ่ม support ค่ะ จากเกาหลีรวมถึงต่างประเทศด้วยเนี่ย ก็ได้นำป้ายภาพและข้อความให้กำลังใจซึงฮันมาตั้งแทนพวงหรีดค่ะ ระหว่างนี้นะคะ เราจะได้เห็นแฟนคลับจากทั่วทุกมุมโลกนะคะมีรถป้ายข้อความให้กำลังใจแห่ไปตามที่ต่างๆบริเวณตึก SM และเนื่องด้วย #LikeIt7 นะคะ แฟนๆ จากทั่วโลกเนี่ยก็ได้ร่วมกันแสดงจุดยืนในการประท้วงอย่างมีอารยะนะ ด้วยการหยุดซื้อสินค้าของวงที่ยังไม่มีซึงฮันเข้าร่วมค่ะ หลายๆ ร้านที่นำเข้าอัลบั้มและกู๊ดของวงเนี่ยก็ประกาศร่วมมือด้วยนะคะ เพื่อส่งสัญญาณให้ค่าย SM เนี่ยจัดการเรื่องนี้ให้เร็วที่สุด อย่าปล่อยให้มันล่าช้าไปกว่านี้ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นกระแสที่เกิดการเปลี่ยนแปลงต่อกลุ่มแฟนคลับ kpop ที่ต่อต้านวัฒนธรรมหัวโบราณดั้งเดิมของแอนตี้แฟนในเกาหลีค่ะ ซึ่งถ้าให้มองในมุมคนนอกอย่างเรานะคะ ข่าวซึงฮันเนี่ยสามารถเช็คเรตติ้งวง riize ได้อย่างชัดเจนเลยนะคะว่าฐานแฟนคลับต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นเอเชีย ลาตินหรือยุโรปเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงมากเลยนะคะ มากอย่างน่าตกใจเลยทีเดียวสำหรับวงที่เพิ่งเดบิวต์ได้เพียง 1 ปีเท่านั้น เคสนี้จึงเรียกได้ว่าเป็นการต่อสู้ระหว่างแฟนคลับและแอนตี้แฟนในระดับ worldwide เลยค่ะ โดยล่าสุดนะคะ ถึงแม้จะยังไม่มีประกาศอะไรออกมาว่าซึงฮันเนี่ยจะได้กลับเข้ามาเป็นสมาชิกวง riize หรือไม่ เพราะในขณะนี้เนี่ยตำแหน่งของซึงฮันก็คือการถอนตัวออกจากการเป็นสมาชิกวง riize แล้ว แต่อย่างน้อยที่สุดนะ SM ก็ได้ประกาศว่าจะดำเนินคดีต่อผู้ที่บูลลี่หรือหมิ่นประมาทซึงฮันนะคะ ซึ่งแฟนๆ ก็ยังไม่ได้เห็นภาพชัดเจนนะว่า SM เนี่ยเขาจะจัดการฟ้องร้องแอนตี้แฟนจริงๆ หรือไม่อย่างไร โดยในขณะนี้นะคะ พวงหรีดนับร้อยเนี่ยก็ได้ถูกรื้อถอนออกหมดแล้ว แล้วก็ถูกแทนที่ด้วยป้ายข้อความให้กำลังใจต่างๆ จากหลายๆ ประเทศเข้ามานะคะทำให้ในตอนนี้เนี่ยหน้าตึก SM เนี่ยคึกคักเป็นพิเศษค่ะ จะเห็นได้ว่าวัฒนธรรม kpop ตั้งแต่ยุค Gen 1 มาถึงปัจจุบันเนี่ยแฟนคลับมีผลต่อศิลปินเป็นอย่างมากค่ะ เรียกได้ว่ากำหนดชะตาชีวิตของศิลปินเลยก็ว่าได้ อย่างในกรณีเก่าๆของ Jay Park นะคะ ที่ต้องออกจากวง 2PM ในช่วงปี 2009 หลังจากมีคนขุดโซเชียลมีเดียเก่าอย่าง MySpace ของเขาเมื่อ 4 ปีก่อนเดบิวต์ซึ่งโพสต์ว่าตัวเขาเนี่ยอยากกลับอเมริกาเกลียดเกาหลี ซึ่งเอาจริงๆเราคิดว่าเขาน่าจะโพสต์บนส่วนตัว อาจจะเจอเรื่องแย่ๆมาในวันนั้นนะคะ แต่โพสต์เมื่อ 4 ปีที่แล้วกลับกลายเป็นประเด็นเดือดค่ะ ลุกลามไปว่าเด็กที่โตมาจากเมืองนอกคนนี้เนี่ยเหยียดเชื้อชาติเกาหลี แล้วยังจะมาเดบิวต์ที่เกาหลีอีก ทำให้แฟนๆ 2PM เนี่ยไม่พอใจแล้วก็บอยคอตเจปาร์คค่ะ จนในที่สุดเขาก็ต้องประกาศถอนตัวออกจากวงไปนะคะ จะเห็นได้ว่าเมื่อเกิดดราม่าไม่ว่าเรื่องมันจะเก่าแค่ไหนแล้ว จะเป็นเด็กฝึกแล้วหรือยังไม่ได้เป็นในตอนนั้นก็ตาม จะยินยอมให้ถูกปล่อยภาพปล่อยข้อความหรือไม่ก็ตาม แต่ถ้าแฟนคลับรู้แล้วไม่พอใจเนี่ยสุดท้ายก็ต้องถอนตัวออกจากวงค่ะการบอยคอตแรงมากจริงๆในเกาหลีโดยที่สมัยนั้นเนี่ยการที่จะมีแฟนคลับมาเรียกร้องความยุติธรรมอะไรเนี่ยมันก็ไม่มากนักค่ะเพราะว่าสื่อโซเชียลมันไม่ได้แรงเท่ายุคนี้แต่พอมาถึงยุคนี้ค่ะที่โซเชียลมันไปไวและไปไกลทั่วโลกค่ะเรารู้ข่าวเราเห็นคลิปได้เร็วกว่าสมัยก่อนไอ้ภาพพวงหลีดรวมไปถึงข้อความจากแอนตี้แฟนต่างๆเนี่ยมันก็ทำให้กลุ่มแอนตี้แฟนบางกลุ่มเนี่ยต้องต่อสู้กับความเป็นสากลมากขึ้นค่ะหรือจะให้พูดในทางกลับกันคือฐานแฟนคลับสากลและกลุ่มแฟนคลับชาวเกาหลีที่ดีๆที่เขามีอารยะกันแล้วเนี่ยอาจจะกำลังลุกขึ้นสู้กับการลิดรอนสิทธิความเป็นมนุษย์ของแอนตี้แฟนเกาหลีที่ต้องการดับอนาคตวัยรุ่นชายคนหนึ่งจริงๆไม่พอใจได้นะคะเป็นความเห็นส่วนตัวอยู่แล้วแต่การว่าร้ายบูลลี่สาปแช่งอันนี้อีกเรื่องนึงนะคะสิ่งนี้เนี่ยมันแสดงความแบบดิบเถื่อนล้าหลังนิดนึงนะคะคือสำหรับเกาหลีเราก็ไม่รู้ยังไงนะแต่จากที่สำรวจในโซเชียลของคนประเทศต่างๆเนี่ยเขาก็มองว่าการไล่ให้คนอื่นไปตายการสาปแช่งการส่งพวงหลีดอะไรแบบเนี้ย มันไม่ใช่สิ่งที่คนทำควรจะรู้สึกดีหรือภูมิใจอะก็ต้องขอบคุณโซเชียลมีเดียนะคะที่ทำให้เกิดแรงกระเพื่อมนี้ขึ้นมาถึงแม้โซเชียลจะเป็นแหล่งการบูลลี่แหล่งที่ toxic มากๆนะคะแต่อย่างน้อยเหตุการณ์นี้นะคะก็ทำให้แอนตี้แฟนจำนวนหนึ่งได้เห็นถึงพลังจากแฟนคลับที่รวมตัวกันไม่ว่าจะเป็นในประเทศเกาหลีเองหรือในต่างประเทศตอนนี้เนี่ยไม่ต้องเช็คข้อมูลก็รู้ค่ะว่าจำนวนมันเยอะกว่าแอนตี้แฟนมากๆแล้วมันไปไกลขนาดที่ค่ายอ่ะน่าจะต้องยอมอ่อนได้แล้วค่ะตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าประชุมหารือกันยังไงบ้างนะคะเพราะเอาจริงๆภาพพวงหรีดหน้าตึกเนี่ยไวรัลมากนะคะในตอนนี้ขนาดคนที่ไม่ใช่แฟนคลับวงไม่ใช่แฟนคลับค่ายเนี่ยก็ยังเห็นข่าวนี้เลยนะคะดังนั้นเนี่ยไอ้วัฒนธรรมค่านิยมแบบนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะดูหัวโบราณแล้วก็ดูเป็นแอนตี้แฟนที่หัวรุนแรงนะคะไม่ชอบไม่พอใจก็แช่งให้ตายเอาพวงหรีดมาวางจริงๆการไล่ให้ไปตายเนี่ยมีเกิดขึ้นทุก generation เลยนะคะของ kpop เราอยากจะขอให้มันหยุดอยู่แค่ซอลลี่ได้ไหมเพราะว่าข่าวซอลลี่มันหดหู่มากๆให้กรณีของซอลลี่มันเป็นเคสตัวอย่างเลยได้ไหมว่ามัน toxic แล้วก็เจ็บปวดแค่ไหนกับการพิมพ์ด่ากดดันทุกวันแล้วก็ไล่ให้ไปตายเนี่ยสุดท้ายพอศิลปินไปจริงๆใครรับผิดชอบ วันนี้นะคะเราได้เห็นจากข่าวแล้วว่าแรงกระเพื่อมและกระแสโต้กลับมาจากทั่วทุกมุมโลกเนี่ยวัฒนธรรม kpop ไม่ใช่ของประเทศใดประเทศหนึ่งอีกต่อไป แต่มันอิสระเสรีไปถึงขั้นที่มีฐานแฟนคลับเกือบจะทั่วทุกมุมโลกนะคะ เราได้เห็นคลิปแฟนคลับจากฝั่งยุโรปออกมาพูดเรื่องนี้เราเห็นสาวคุมฮิญับออกมาแสดงความไม่โอเคกับพฤติกรรมแอนตี้แฟนแบบนี้นะคะ ฝรั่งบางคนเดินทางมาที่ตึก SM เพื่อตัดป้ายออกจากพวงหลีดเลยก็มีนะคะ การเปลี่ยนแปลงนี้นะคะ ถือว่าเป็นการโต้กลับระหว่างแฟนเพลงอินเตอร์จากทั่วโลกกับวัฒนธรรมแอนตี้แฟนเกาหลีค่ะ ซึ่งสิ่งนี้นะคะจะมีผลต่ออุตสาหกรรม kpop ที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงไปค่ะ มันจะมีความเป็นสากลมากขึ้น เราได้เห็นในบางกรณีแล้วนะคะว่าไอดอลก็สามารถฟ้องร้องได้ แล้วพอมันเป็นคดีหมิ่นประมาทเนี่ย ยังไงก็ชนะค่ะ ถ้าคิดจะสู้ และถ้าค่ายปล่อยให้สู้ด้วยนะ เราได้เห็นแล้วนะคะว่าพอศิลปินไปทำงานนอกประเทศเนี่ย การมีแฟนไม่ใช่เรื่องต้องมานั่งขอโทษกันอีกต่อไปค่ะ ไม่แน่นะคะ ในเจนต่อไปเราอาจจะไม่ได้เห็นจดหมายขอโทษ เวลาศิลปินมีแฟนอีกต่อไปแล้วก็ได้ค่ะ คือมันอาจจะเป็นค่านิยมเก่าว่า การเคยมีแฟนหรือกำลังเริ่มคบใครอยู่เนี่ย มันไม่เหมาะจะเป็นไอดอล แต่พอเป็นศิลปินฝรั่งเนี่ย โอ้โห เปลี่ยนคู่เดทกันฉ่ำค่ะ ไม่มีใครว่าอะไรได้ แฟนคลับแซวแฟนคลับ support ด้วยซ้ำ เพราะอะไรคะ เพราะอันที่จริงแล้วเนี่ย ถ้าเราเลิกยึดติดกับค่านิยมไอดอลแบบเกาหลีญี่ปุ่น แล้วลองมองให้เป็นสากล ลองมองว่าศิลปินทุกสไตล์ทุกเชื้อชาติเป็นคนเท่าๆกันเนี่ย สิ่งนี้มันเข้าข่ายการละเมิดสิทธิขั้นพื้นฐานของความเป็นมนุษย์เลยนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องความรักค่ะ แต่รวมถึงเรื่องส่วนตัวทั้งหมด อันนี้แยกกับพฤติกรรมไม่ดีนะคะ คนละเรื่องกัน ถ้าผิดแบบนั้นเนี่ยดำเนินคดีตามกฎหมายไปค่ะ แต่เราพูดถึงเรื่องส่วนตัวความ privacy ค่ะ อันนี้นะมันคือสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์ทุกอาชีพไหมอ่ะ หรือจะบอกว่าไอดอลไม่ใช่คนน่ะ และแน่นอนค่ะที่เราจั่วหัวเอาไว้ว่า เมื่อแฟนคลับคือผู้กำหนดชะตาชีวิตให้ศิลปิน ถ้าในยุคก่อนคือเราพุ่งเป้าว่าโหเจอแอนตี้แบบนี้ดับแน่นอน แต่ณวันนี้ค่ะ ดูสิ่งนี้นะคะธงจากหลายๆประเทศค่ะ เหมือนการรวมพลังขบวนการจูเลนเจอร์นะคะ ก็จะรอดูนะคะว่าแอนตี้ซึ่งเป็นชนกลุ่มน้อยจะสู้ยังไง ค่ายจะทำยังไงต่อไปร้อนรนไหม มีญี่ปุ่นมา support แล้วนะ บ่อเงินบ่อทองของค่ายเลยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ถ้าซึงฮันกลับมาได้เนี่ยมันแปลว่าอะไรรู้ไหมคะ มันแปลว่าเราสามารถสู้กับคนบางกลุ่มที่มัน toxic ชอบไล่ให้คนไปตายได้นะคะ ถ้าครั้งนี้ชนะ มีครั้งต่อไปก็ชนะอีกค่ะ จะไม่มีเด็กสาวหรือเด็กหนุ่มที่มีความฝันและความพยายามคนไหนจะต้องจากไปอีก ไม่ว่าคุณที่ฟังอยู่นะคะ จะเป็นบิจิเป็นแฟนคลับ RIIZE หรือไม่ใช่แฟนคลับ RIIZE แค่ผ่านมาฟังเฉยๆนะคะ เราอยากให้ทุกคนช่วยกันเป็นกระบอกเสียงค่ะ ไม่ให้มันมีธรรมเนียมแอนตี้แฟนใจร้ายใจร้ายแบบนี้เกิดขึ้นอีกใน generation ต่อไปนะคะ เพื่อลูกเพื่อหลานของเราในอนาคต และใน The Secret Scandal EP นี้นะคะ อันนี้เป็น demo นะคะ EP 1 จะเป็นเคสฉาวอะไรจากมุมไหนของโลกนะคะ รอติดตามฟังกันได้เลยค่ะ ส่วนรายการ Deep Insight ยังทำอยู่นะคะ อันนั้นจะเป็นการไล่ไทม์ไลน์เหตุการณ์ฉาวต่างๆ ตั้งแต่เริ่มกำเนิดไปจนถึงบทสรุปค่ะ ซึ่งเราใช้เวลาตัดคลิปนานมากค่ะ อันนั้นเราก็เลยอยากจะแยกออกมาเป็นรายการ The Secret Scandal อันนี้นะคะ ซึ่งเราจะเจาะไปที่ข่าวเดียวไปเลยค่ะ